สวัสดีค่ะ คลิปนี้ป้าจะพาไปชม ยี่สิบ ความจริงที่น่าเหลือเชื่อ จนยากที่จะเชื่อว่ามันคือเรื่องจริง เมื่อโลกก้าวเข้าสู่ยุคออนไลน์ ทำให้เราสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร รวมไปถึงแหล่งความรู้ต่างๆ ได้อย่างง่ายดาย แต่ถึงอย่างนั้นคุณก็ไม่มีวันเรียนรู้ทุกอย่างบนโลกใบนี้ได้ ถึงแม้จะใช้เวลาชั่วชีวิตของคุณก็ตาม วันนี้เราจึงอยากหยิบยกความจริงที่น่าสนใจ ที่อยากให้คุณได้มาชมกันว่า ยังมีความจริงหลายเรื่องที่มันน่าเหลือเชื่อ จนยากที่เราจะเชื่อว่ามันคือเรื่องจริง มาเริ่มกันเลยนะคะ หนึ่ง หลังจากในเวลา สิบเอ็ด เดือนในอวกาศ สกอตต์ เคลลี่ คนทางขวา ก็มีอายุอ่อนกว่าน้องชายฝาแฝดของเขาเป็นที่เรียบร้อย สอง ทาวเซอร์ แมวจากสกอตแลนด์ ใช้เวลาตลอดชีวิต ยี่สิบสี่ ปีของมัน จัดการหนูไปมากถึง สองหมื่นแปดพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ตัว ภายในโรงกลั่นที่มันอาศัยอยู่ นี่คือสถิติโลกที่ยังไม่เคยถูกทำลาย สาม ชั้นบรรยากาศของดาวศุกร์ร้อนจนสามารถปรุงพิซซ่าให้สุกได้ภายใน เจ็ด วินาที สี่ กลิ่นคลอรีนที่เราคุ้นเคยในสระน้ำ จริงๆแล้วไม่ได้เกิดจากคลอรีนเพียงอย่างเดียว แต่มันเกิดจากคลอรีนที่ผสมรวมเข้ากับเหงื่อ น้ำมัน และปัสสาวะของเราด้วย ซึ่งการอาบน้ำก่อนลงสระจะช่วยลดกลิ่นคลอรีนลงได้ ห้า การศึกษาหนึ่งพบว่ามีคนที่ไม่ชอบการสภาวะที่ผ่อนคลาย แต่ชอบอยู่ในสภาวะที่มีความกังวลเล็กน้อย เพื่อที่จะช่วยให้พวกเขาจัดการกับปัญหาที่ใหญ่กว่าได้ง่ายขึ้น หก กลิ่นดินที่เรารู้สึกจริงๆ แล้วมันเป็นแบคทีเรียที่อาศัยอยู่ในนั้น เจ็ด การศึกษาหนึ่งพบว่าถ้าโรงเรียนเริ่มเรียนตอน สิบโมงเช้า นักเรียนจะลาป่วยน้อยลง และมีผลการเรียนที่ดีขึ้น แปด ในยุควิกตอเรีย ผู้คนอาบน้ำในอ่างอาบน้ำที่โยกได้ เพื่อสร้างความรู้สึกให้เหมือนอยู่ในมหาสมุทร เก้า ดวงตาของมนุษย์จะมองเห็นสีเหลืองมากขึ้น เมื่อเราอายุเพิ่มขึ้น นั่นจึงเป็นเหตุผลให้เราเห็นท้องฟ้าเป็นสีฟ้าน้อยลงเมื่อยามแก่ สิบ ค้างคาวแวมไพร์รู้จักการเว้นระยะห่างเวลาที่มันป่วย เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ตัวอื่นต้องติดเชื้อไปด้วย สิบเอ็ด ลิงอุรังอุตังให้วิธีขู่ให้นักล่ากลัวด้วยการเลียนแบบเสียงจูบ สิบสอง ปลวก เปรียบเสมือนเครื่องปฏิกรณ์ชีวภาพเดินได้ พวกมันสามารถผลิตไฮโดรเจนหนึ่งลิตร ได้จากการบริโภคกระดาษหนึ่งแผ่นเท่านั้น สิบสาม ชาวบ้านในหมู่บ้านธงทองในประเทศอินเดียจะตั้งชื่อลูกเป็นเสียงเพลง ซึ่งเป็นวัฒนธรรมของชาวบ้านที่ยาวนานกว่าสี่ศตวรรษ โดยพวกเขาเชื่อว่าเป็นการแสดงออกถึงความรักของแม่ สิบสี่ การทาสีบนร่างกายของวัวให้เป็นเหมือนม้าลาย สามารถช่วยป้องกันแมลงกัดมันได้มากขึ้น สิบห้า ชาวนาคนหนึ่งในแอฟริกาใต้เลี้ยงเป็ดกว่า แปดร้อย ตัว เพื่อป้องกันพืชผลของเขาจากตัวทากและพวกหนอนปรสิต และเพื่อป้องกันไข่เป็ดจากฝูงอีกา เขาจึงมีกองทัพห่านอีกฝูงด้วย สิบหก เราอาจเคยได้ยินว่าไข่นกกระจอกเทศมีขนาดใหญ่ที่สุด แต่ถ้าเราวัดจากขนาดตัวแล้วก็ ไข่นกกระจอกเทศจะเล็กที่สุดเมื่อเทียบกับขนาดตัว ส่วนแชมป์ของเราก็คือนกกีวีที่มีไข่ใหญ่กว่าไข่นกทั่วไปถึงหกเท่า เมื่อเทียบกับนกที่ตัวเท่ากัน สิบเจ็ด ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สี่ร้อยยี่สิบถึงสามร้อยห้าสิบ ล้านปีก่อน ตอนที่โลกเราถูกปกคลุมไปด้วยต้นไม้ มีเห็ดยักษ์ที่สูงกว่า แปด เมตร ปกคลุมไปทั่วเช่นกัน สิบแปด การเคลื่อนที่ของทวีปมีความเร็วแค่เพียงครึ่งเดียวเมื่อเปรียบเทียบกับความเร็วที่เล็บมนุษย์จะงอกออกมา สิบเก้า เมื่อ สามสิบเจ็ด ล้านปีก่อน เคยมีเพนกวินที่สูงเท่ากับมนุษย์ และหนักมากกว่า หนึ่งร้อย กิโลกรัม อาศัยอยู่ในแอนตาร์กติกา ยี่สิบ ในปี หนึ่งแปดห้าเก้า มีกระต่าย ยี่สิบสี่ ตัว ถูกนำมาปล่อยในออสเตรเลีย ดินแดนที่ไม่เคยมีกระต่ายเพื่อให้มนุษย์ล่า และในอีก หกสิบ ปีต่อมา จำนวนของมันเพิ่มมากขึ้น ถึง หนึ่งหมื่น ล้านตัว ก็จบกันไปแล้วกับ ยี่สิบ เรื่องที่เรานำมาฝาก คุณผู้ฟังมีความคิดเห็นยังไง เมนพูดคุยกันได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ ป้าฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ป้าด้วย จังซั้นขอโตไปกินตับมะฮุงก่อนเด้อจ้า